สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีเมษกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 30 เมษายนของปี 2567 นี้นะคะ ในเวลา 12:45 น.โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภแล้วก็จะอยู่ไปยาวๆโดยประมาณ 1 ปีนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมของปี 2568 เลยล่ะค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ ถือว่าเป็นดาวฝ่ายบุญนะคะ แล้วก็มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา แสดงออกถึงการพิจารณาไตร่ตรอง แสดงออกถึงความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ มักมีความฉลาดรอบรู้สูง รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตาสูง มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรมสูง และมักจะมองโลกในแง่ดีนะคะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีนั้นเดินโคจรถึงดวงชะตาเมื่อไหร่ มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อถึงคราวที่ดาวพฤหัสบดีจะให้โทษนะคะ ก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิด และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงเวลาประมาณ1ปีถัดจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีเมษกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ จะเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนการเงินของชาวราศีเมษค่ะ ซึ่งเรือนสุภะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ เจ้านาย หมายถึงการศึกษาเล่าเรียน ชื่อเสียง เกียรติยศ ความสุขความสำเร็จ และยังหมายถึงต่างประเทศอีกด้วยค่ะ แล้วก็เรือนวินาศนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงปัญหา ความเสียหาย การถูกแทงข้างหลัง การปิดบังซ่อนเร้น การอยู่เบื้องหลัง ความลึกลับเล้นลับ หมายถึงรายจ่าย หมายถึงความฟุ่มเฟือย และยังหมายถึงต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ซึ่งการเดินโคจรของดาวพฤหัสบดีในวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ เดินโคจรเข้าเรือนการเงินและยังเป็นศูนย์ยะพาหะกับดวงชะตาของชาวราศีเมษอีกด้วยค่ะ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งดวงเศรษฐีค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ในพื้นดวงกำเนิดของผู้ใดนะคะ หากมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงิน ผู้นั้นก็มีโอกาสเป็นเศรษฐีค่ะ และแม้ว่าในดวงกำเนิดจะไม่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงินนะคะ เมื่อถึงคราวที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรเข้าเรือนการเงิน ในปีดังกล่าวนี้ค่ะ จะถือว่าท่านจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้น และมีโอกาสที่จะพลิกสถานะจากบุคคลธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีได้เลยค่ะ เพราะในหัวนะคะ ก็จะคิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทอง แล้วก็คิดถึงผลประโยชน์รายได้อยู่ตลอดเวลา และมักจะมองเห็นช่องทางรวมถึงโอกาสในการสร้างเงิน หรือว่าสร้างงานให้กับตนเองอีกด้วยค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้น ถือว่าเป็นดาวเงินก้อนใหญ่นะคะ เมื่อเดินโคจรอยู่ในเรือนการเงิน ย่อมหมายถึงว่าชาวราศีเมษนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษจะคิดจะหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ และเมื่อท่านมีรายได้ที่ดีขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านก็จะดูดีขึ้น มีความหรูหรามากขึ้น เช่น อาจจะได้กินของดีของอร่อยบ่อยครั้งขึ้น หรือว่าได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามบ่อยครั้งขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะซื้อทรัพย์สินที่มีมูลค่า เช่น อาจจะซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อรถยนต์ หรือว่าทรัพย์สินที่มีค่าอื่นๆค่ะ และยังถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษนั้นจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้อีกด้วยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างค่ะ จากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ ซึ่งเรือนวินาศนั้นก็จะหมายถึงความฟุ่มเฟือยค่ะ ดังนั้นชาวราศีเมษอาจจะมีการใช้จ่ายมากเกินความจำเป็นก็เป็นไปได้ค่ะ จนทำให้ท่านอาจจะพลาดโอกาสในการเก็บเงินเก็บทองให้ได้เป็นกอบเป็นกำไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกันบ้างค่ะ สำหรับเรื่องงานนั้นถือว่าชาวราศีเมษจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคุณพ่อคุณแม่ ครูอาจารย์ แล้วก็จากผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีเลยนะคะ อีกทั้งท่านจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ จนก่อให้เกิดเป็นผลประโยชน์รายได้ รวมถึงผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจค่ะ หน้าที่การงานของท่านก็มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง รวมถึงปรับเงินเดือนค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ถือว่าท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ทำให้มีเหตุในการที่จะขยับขยายกิจการนะคะ หรือว่าขยับขยายสายผลิตภัณฑ์ของท่านค่ะ เช่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสินค้าหรือว่าบริการของท่านนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีกับธุรกิจของท่าน และยังคงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเน้นการพูด หรือว่าใช้ปากในการทำมาหากินนะคะ ถือว่าในช่วง1ปีถัดจากนี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งหมายถึงเงินก้อนใหญ่นั้น เดินโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปากของท่านนะคะ ซึ่งก็อุปมาอุปไมยว่าท่านจะพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนั่นเอง หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นช่วงที่ท่านเป็นดวงปากเรียกทรัพย์ก็ได้ค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังตกงานคอยงานอยู่นะคะ ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้งานดีๆทำค่ะ ยิ่งถ้าท่านมี connection กับผู้ใหญ่หรือว่ากับครูบาอาจารย์ หรือกับบุคคลที่ท่านเคารพนับถือและมี connection อยู่นะคะ ขอให้ท่านลองพูด ลองฝากฝังกับท่านผู้ใหญ่เหล่านี้ดูค่ะ ก็จะยิ่งช่วยยกระดับความรวดเร็วในการได้งานของท่านให้มีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการสอบแข่งขันเข้าเรียนต่อ สอบแข่งขันเข้ารับราชการ หรือว่าสอบชิงทุน ทั้งทุนในประเทศและต่างประเทศนะคะ 1 ปีถัดจากนี้ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงโอกาสทองของท่านอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ โดยในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรในเรือนการเงินของท่าน ในช่วงเวลา1ปีถัดจากนี้ไป ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงดวงเศรษฐีนั่นเอง ส่วนใครที่จะได้มากหรือว่าได้น้อยนั้นนะคะ ก็จะเป็นไปตามบุญวาสนาบารมีของแต่ละบุคคลค่ะ และผู้คนภายนอกก็มักจะเห็นชัดเจนตรงกันนะคะ ว่าท่านดูว่าจะเฟื่องฟูในเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้นค่ะ โดยท่านจะมีความสุขสำเริงสำราญในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับเรื่องการลงทุนนั้นนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสบดีนั้นก็จะหมายถึงเงินก้อนใหญ่ค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาของท่านในเรือนการเงินนะคะ จึงส่งผลให้การลงทุนของท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะ ถือว่าในช่วงเวลา1ปีต่อจากนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่งานคือเงินเงินคืองานจะบันดาลสุขให้กับท่านค่ะ จึงทำให้ชาวราศีเมษโดยส่วนใหญ่นะคะ ก็มักจะไปโฟกัสกับเรื่องของการทำงานการหาเงิน หรือว่าการตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นเองค่ะ เรียกว่าไม่ค่อยโฟกัสไว้กับเรื่องรักๆใคร่ๆสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว ท่านก็อย่าลืมเอาใจใส่คนรักคู่ครองหรือว่าคนสำคัญของท่านบ้างนะคะ เพราะว่ากันว่าความสำเร็จนอกบ้านใดๆก็ไม่อาจทดแทนความล้มเหลวในครอบครัวได้เลยค่ะเพราะบางทีนะคะชีวิตมันก็มักจะเล่นตลกกับเราค่ะตอนที่เรามีเวลาให้กับคนที่เรารักเนี่ยช่วงนั้นน่ะเราก็ไม่ค่อยจะมีเงินมีทองหรอกค่ะแต่พอเวลาที่เราเริ่มมีงานมีเงินมีทองเข้ามา กลายเป็นว่าเรากลับไม่มีเวลาซะอย่างนั้นค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะขอให้ท่านมีพร้อมทั้งเงินแล้วก็เวลาค่ะท่านจะได้ Lucky in Love แล้วก็ Lucky in Game ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องการหาเงินเรื่องการตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นพิเศษนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้ท่านนั้นหลุดโฟกัสจากการดูแลสุขภาพไปค่ะและอาจทำให้ท่านเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นได้นะคะ ดังนั้นท่านก็ควรจะแบ่งเวลาเพื่อสร้างสมดุลในชีวิตให้ดีนะคะด้วยการแบ่งปันเวลาไว้สำหรับดูแลในเรื่องของการรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และหากท่านเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะคะดาวพฤหัสบดีนั้นก็ยังมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเป็นดาวครูแล้วก็ดาวหมออีกด้วยค่ะเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาของท่านนะคะ หากท่านเจ็บป่วยขึ้นมาก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ได้หมอดียาดีรวมถึงคำแนะนำที่ดีค่ะ และอีกนัยหนึ่งนะคะดาวพฤหัสบดีที่เดินโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนการเงินของท่านนั้นถือว่าเป็นสองกับดวงชะตาราศีเกิดของท่านนะคะโดยท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพฤหัสบดีเป็นสองศัตรูมีมาขอดีโดยอ่อนลงซึ่งบทกลอนนั้นก็จะหมายถึงว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรเป็นสองกับดวงชะตาของท่าน1ปีต่อจากนี้นะคะชาวราศีเมษนั้นอาจจะมีศัตรูค่ะแต่ศัตรูจะทำอะไรท่านได้ไม่ถนัดนักนะคะแล้วก็อาจจะกลายมาเป็นมิตรในภายหลังอีกด้วยค่ะซึ่งศัตรูโดยส่วนใหญ่นะคะมีแนวโน้มว่าจะเป็นศัตรูทางด้านการเงินค่ะ ดังนั้นในช่วงเวลา1ปีต่อจากนี้นะคะหากชาวราศีเมษจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่ามีการซื้อขายอะไรกับใครหากสินค้าและบริการนั้นมีมูลค่าสูงนะคะท่านควรมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะท่านควรตรวจสอบองค์กรหรือว่าบุคคลที่ท่านจะทำการซื้อขายด้วยให้ดีๆนะคะมิฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะโดนหักหลังเอาได้ง่ายๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์พิเศษกันบ้างนะคะ เป็นเกณฑ์พิเศษสำหรับชาวราศีเมษที่เกิดในปีนักษัตรมะเสงค่ะ คือโดยส่วนใหญ่นะคะ คนปีมะเสงเนี่ยมักจะมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับอยู่ในเรือนราศีพฤษภค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมาทับดาวพฤหัสบดีเดิมในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ในตำราจักรธิปนีได้กล่าวเอาไว้ว่า ท่านจะมีโชคลาภมากมายเลยละค่ะ จะได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ได้ทั้งความรักที่ดี คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้คู่ และมีโอกาสที่จะได้ลั่นระฆังวิวาอีกด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่คนรักได้เคยเลิกล้างห่างไกลไปแล้วนะคะ ท่านก็มีโอกาสที่จะเกิดลมพัดหวนอีกครั้งอีกด้วยละค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อีกทั้งในปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นหากเดินจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษา ก็อาจจะทำให้ท่านได้รับองคุณอันเป็นความดีงาม จากดาวพฤหัสบดีได้ไม่เต็มที่นักนะคะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินโคจรมาให้คุณกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าท่านจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปนะคะ และช่วงไหนที่ดวงชะตาของเราดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ และสำหรับการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะ โดยอาจารย์กบนั้นจะขอแนะนำเพิ่มเติม ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตา ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้นะคะ โดยในวันที่ 30 เมษายนนี้ ที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรยกย้ายราศีนะคะ ท่านควรทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ อย่าหัวร้อนนะคะ อย่าไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร และหากสถานที่ใดเขาจัดทำพิธีสวดเทวดานพเคราะห์รับส่งเทวดาพฤหัสบดีนะคะ ก็ให้ท่านเข้าร่วมพิธีดังกล่าวค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะ และหากท่านไม่สะดวกที่จะเข้าร่วมพิธีดังกล่าวนี้ ท่านก็สามารถใช้วิธีทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทาน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดีนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดี เดินโคจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษานะคะ ท่านก็สามารถที่จะทำบุญแก้เคล็ดดาวพฤหัสบดีได้ ด้วยการร่วมบุญอุปสมบทพระภิกษุ หรือว่าอุปสมบทตนเองก็ได้นะคะ หรือว่าท่านจะบวชชีพราหมณ์ หรือว่าท่านจะถือศีลแปดก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ โดยมีความเชื่อกันว่าสิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไป และหากดวงของท่านไม่ดีเนี่ย ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยหรือว่าเหตุร้ายต่างๆให้มาลายหายสิ้นไปค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกคน ท่านทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ให้ท่านมีโชคลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ แล้วก็รวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่กันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ